ลิงครับ เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับคุณไอซ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าจะฟ้องร้องกรมอุทยานหรือไม่ นะครับหลังจากที่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วผมก็เลยถามว่าเขาจะฟ้องร้องไหมเพราะว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรกรมอุทยานก็กำลังจะร่างระเบียบ ว่าใครโดนลิงตึกลิงมาเฟียที่ลพบุรีกัดก็จะมีค่ารักษาพยาบาลเยียวยาอะไรต่างๆนะครับผมว่ามันไม่พอนะมันต้องมีมาตรการป้องกันเช่นเพิกถอนวีซ่าลิงเอาลิงออกไปจากจังหวัด ลพบุรีหรือว่าไปใส่กรงหรือไปย้ายไปที่อื่นเพราะพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนฝากรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรน้องชายลุงป้อม ไปดูหน่อยคุณพัชรวาท พลังประชารัฐหาเสียงมาแล้วบอกว่าพี่น้องประชาชนต้องอยู่ดีกินดีมั่งคั่งตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหนักแล้วครับฝากลุงป้อมและน้องชายด้วย เพราะพรรคพลังประชารัฐดูแล กระทรวงทรัพย์กระทรวงทรัพย์ดูแลกรมอุทยานตอนนี้ปล่อยให้มาเฟียลิง นะเที่ยวทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ เนี่ยน้องอ้อมเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คุยกับน้องไอ้น้องชายเขาก็คุยนะครับเขาก็ปรึกษาหารือกับผมตลอดแจ้งความแล้ว พอเป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมานี่ก็ทั้งกรมอุทยานทั้งผู้ว่าทั้ง นายกเทศมนตรีแวะไปเยี่ยมครับ นะฮะแต่ก็ยังทำหาอะไรไม่ได้ครับ นะครับ นะก็ยังทำอะไรไม่ได้แหละพี่น้องครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าเอายังไงกับลิงเนี่ยมาเฟียเนี่ยนะ